จุดบั้งไฟครับพี่น้องมื้อนี้ มาพ้อครับ บุญกฐิน จุดใช้งานบุญกฐินครับ
แม่นบ่ แม่นบ่ เด้ไปยาผู้ใดไปยา
พี่ออกมาพี่
เอาไม่ตรงมาติ๊กไว้ มีดุมด้วยกันบ่
ม่วนครับ
เก็บตัวเพื่อ ไปไหมเก็บตัวเพื่ออย่างนั้น ผมเห็นว่าพอดีได้สองอันเรียกว่าเย็บเพื่อ ผมไอ้ใช่ไหมบ่นี่ มีไหมอยู่บ่
ต่อยใส่ต่อหน่อย
พร้อมไหมครับพร้อมไหมนี่พร้อมไหมนี่
ไปไกลๆได้ป่ะพี่มานี่มันจุดไฟแล้วมานี่
อันนี้มือชุดไหมครับบังแรกเลยครับนี่ล่องมือก้อน3หุนครับ เปิดกองแห่บุญกฐินครับ
เนี่ยพัก นี่ต้นหอย นี่สองแกน ในถังแกนใช้มาดูจะ
นี่ครับ3หุน20 เส้นครับ
คิดว่าจะมองเห็นบ่นี่ ทีมงานครับทีมงาน ทีมงานทีมงาน
เสียคนไหนวันนี้
บุญกฐินพี่น้องบุญกฐิน
คงจับไม่ได้เห็นบ่
เวียนผ่านลงทางไปเนี่ย เนี่ย
มันขึ้นผ่านปั๊บ
ว่าง
เอาแม่ แค่ไทยตรง
ว่างมึงเรียนอะไร เดี๋ยว60 วิ โอทีวี
รับแห้งๆด้วยวะ
ว่างว่าง บ่เดี๋ยวเรียนจับไว้จับ
โอ้ยไทยแกไปไทยให้คุณเห็นเห็นนั่น
รถเริ่มตัวเลย รถอยู่กับตัวนี้เรียนปะ
บ่ติดพี่น้องบ่ติด บ่ได้ต่อพี่น้อง ไปได้ เอาลองไหมลองไหม
เบาแล้วเบาดี เบา เบาดีพอแล้ว เอาแล้ว เต็มโลกมาละเลยมา60 พันเนี่ย
เนี่ย
นั่นนั่น
ยับเห็น
เอาแล้ว มานั่งโน่นนี่ละมานั่งโน่นนี่ละ
ยับ รถเผา
เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยป้านบอกครับ80 พันนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย หัวเดือนอยู่หน่อยๆเนี่ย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 ไปร่วมเลย เนี่ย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 เห็นอยู่เนี่ยโอ้มึงนี่ทั้งโบครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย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 เบิ่งเมื่อหัวเดินหัวเดิน มานั่งพี่เราเนี่ย นี่นี่นี่เห็นอยู่เห็นอยู่เนี่ย
ไม่เห็นบ่
จะเขาเมฆดำแล้วเมียดี ลงมาแล้วลงมาแล้ว
กล้อง
เมฆดำแล้ว
เดี๋ยวกล่องมันคนละทิศ
ยืมดู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหม
เมฆดำนี่ไปไหม
เออ
หนึ่ง
สอง
สองเป๊ะ
สาม
ตักบีพุ่ง
ตอนไหนพี่น้อง
เมื่อน่ะกด มันมีห่าง
เราไปตัดในคลิปกันดิเดี๋ยวที่บ้านห้องเดี๋ยวที่บ้านบ่
เดี๋ยวตื่นเลย
อันนี้ขนาดขึ้นไปแล้วเนี่ย
เท่าไหร่
หาก็เบะ
เท่าไหร่
บ่มันกดแล้วบ่ติดอะค่าเบิ่งบังไฟแหม่
แล้วก็กดอีกเทียกดตัดมังไฟอยู่เครื่องฝ่า
50 กว่าวิครับพี่น้อง
อ๋อบ่งามเด้อบังว่า
กดด้วยแอมเร็วๆ
บังไตรวะ
เห็นได้ล่ะฟัง
นี
นั่นน่ะ
่
เนี่ยลงมาแล้วเนี่ย
เอา
เอา
บังที่สองบังที่สอง
โอ้เป๊ะ เรียบร้อยนี่ลงนี่
จะเวลาเป็นบุญ
ขอเบิ่ง
ฮะ
50กว่ามี60อ่ะ อันนี้53ดิ
ไอ้ว่ามัน
ไอ้กาเสียแล้ว
70กว่าเพราะว่าขึ้นไปฮอดขึ้นปุ๊บ
เอาเลย
ยัดเนียนๆเลยอันยัดเนียนๆเลย
ครับ ขอบคุณครับ30 เส้นครับวันนี้ครับมาเอาบนครับ บุญกันยินบ้านน้องสุบนครับก่อนล่างเฮียครับมาจุดบังไฟเปิดไฟเพื่อนครับ
จริงเจ้าซ่องกล้องเจ้าต้องจับเด้ เจ้าต้องใส่ขวามือไว้แล้วเจ้าจับเพราะว่ามันไก่ตกเจ้าปุ๊บปุ๊บ
บุญกฐินครับบุญบ้านเฮาครับวันนี้กำลังเฮีย เอาพ่อไหม
โอ้เนียนอยู่เนียนอยู่
เอาเด้อเด้อ มาเจ๊กันเลยเนี่ย
บ่ติดอีกแล้วบ่ติดอีกแล้วพี่น้อง
เป็นสายไฟ
เอาลองไหมลองไหม บ่ติดอีกแล้วพี่น้อง เป็นต่อเป็นต่อเบิ่งดู
แจ็คเอาต่อใส่
น้ำแจ็คพ่อ เอานี่เอานี่
เอาตัวเห็นมาหรือบ่มีบ่
อันนี้เหรอ
เห็นหรือมีบ่
อันเฮ็ดมาเลยอยู่เด้
อันนี้อิหยัง
บ่แม่นอันยาวๆแหม
ฮัก นี่ละอันนี้มาคือเฮ็ดแม่นี่สองเจ็ดหน่วยโอ้เป็นสิวะ แม่งู
เฮ็ดแม่นะเฮ็ดแป๊บเดียว ได้อยู่เด้
อ๋อว่าง กูเฮ็ดแล้วดิ อันเดียวนะ เอาสิสองอันนี้อ๋ออันนึงมันหัก
ต่อบ่ติดพี่น้อง
ว่าเป็นสิ่งอะไรอยู่ จบ
เด้เอามา มืออยู่เด้อ๋องบ่เดี๋ยวใส่มา
ยังบ่จุด
บอกเฮ็ดเพื่อบ่ว่ากันเชียร์
ยังมัน
โอ้นี่ขาด
แหมคนละของเขามาน้องเพิ่นโอ้ใส่หัว
โอ้ยหัว
<laughs>
เฮ้ย
ก็เรียก
แต่มันสูง
แกอยู่บนสูง เฮ้ยเอาผู้ใดเจ๋งอยู่นั่นน่ะ
ที่ละ เล็กกว่านี้
เอาผู้เดียวเลยว่ะ
โอเค กระดาษเป็นพลาสติกไหม
มีบ่ตัดเอานี่เลย
เชียงหน่อย
เอานี่เลยบ่
พลาสติกไหม
โอ้ยาก็มาวันนี้เอา โอ้ยาวันนี้
เรามันสายลูกทุ่งเอา
บางสร้างอันครับบางสร้างอัน6 หุน 33 เส้น
เอาเรา
35
โอ้
ตอนแรกครับเท่าไหร่
ไปเลย อันนี้เฮ็ดอันนี้อะไร
ของอันเอาได้ไหม ได้ไหม
มันกันนี่วะ
นี่
ขอบ่ละ
นี่ได้แล้ว
คุณตะเล่เขาจุดจะนี่มันหรือบังไฟเลยขึ้นอยู่วะ
โอ้หัวบ่ได้นี่หัวบ่ได้ โอ้ เฮ้ยแก๊ก
โอ้ยบ่ถึงดอก
เพิ่นใส่หมูยังมือ
ตะเล่เสียงนี่
โอ้บังไฟห้อง โอ้เสียวบางอันว่ะเลยย่านนี่
เฮ้อเป็นตูด
ประสบการณ์กูเฮ็ดบังไฟไม่ได้ปวดหา
เมียนอยู่เฮ้ย เดี๋ยวกัน
เอาลองเบิ่งอีกเที่ยพี่น้อง
ยัดเนียนๆเลยได้อัน
โอ้ย มาเอาตอนไม่แก้แถวนี้เดี๋ยวมันเบิด
ตั้งอันครับตั้งอันไข่ตาล้วน ขอประกวด
ดูนะ
บางนี่อันตรายพี่น้อง
ครับมาเบิ่งบังไฟครับนี่ครับขึ้นเบิกฟ้าครับมือกินครับ
โอ้
ไปตัวเลยลูกไปไป กูระเบิด ไป แล้ว แล้ว แล้วโอ้หัวสักว่ะ เบาดิ นี่เบาดีนี่ บ่บอล
โอ้ยหัวสักลง
สร้างออก
ไปแล้วนี่
หัวสักลง
บ่หมุนลงหมุนลง
หมุนจาก
นี่
ส่วนเขียนนาฬิกาครับตั้งเนี่ย
โอ้ยมันหัวสักแล้วก็หมุนหัวสักแล้วก็หมุน
หัวมันค่อยลงมาเด้อ
เออนั่นล่ะ
นี่
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไปแล้ว
สวยไปนิดนึง โอ้
ไปไหนล่ะ
60ผ่านไป
เฮ้ยมา
ไปแล้วเนี่ย
เห็นแล้วนี่กำลังหาเม็ดสว่างนี่70ผ่านไป
3
75 ผ่านไป
3 2 1เอ๊ะ
2 1
บ่พอเลย
78วินาที โอ้ได้การ
เท่าไหร่เท่าไหร่
78ครับ
เฮ้ยเหมือน
ช่างอันเอาเรื่อง
78
เอาเรื่องเลยวะ
นี่ครับสร้างคนนี้ครับ
โอ้กินเที่ยงนี่นะ
ขึ้นดีครับ การเดินทางดีการเดินทางดี
ประสบการณ์ ประสบการณ์ตั้งแต่ป.5 พะนะเพิ่นว่า
78วินาที
78ครับ
ก็
ตัว
ขึ้นดีขึ้นดี
เจ็ดแม่ว่าจุดว่ะ
เดี๋ยวสาเพิ่นอ้อมมาอีกรอบนึงจังจุด
ไปหุ่นทาลงนึงมั้งเนี่ยเขาไปเอาลงนึงเนี่ย
เอาเพิ่นว่าเพิ่นจะอ้อมมานี่แล้วก็จังนั้นเดี๋ยวไปเอาหารอบนึงก็ได้
เขาอยู่ว่ามีลงนึงมั้งเนี่ยเขาได้เขาลงสามเนี่ย
เขาจะ
เขาลงเจ็ดเนี่ย
อ๋อนี่ สุดยอดครับ เดี๋ยวจบวิดีโอไว้แค่นี้กันครับเดี๋ยวถ่ายอีกรอบนึงจะมาเบิ่งบังของผมด้วยครับ6 หุน 6 หุนกัน เบิ่งอีกตอนต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ผมก็เสียใจว่ะ
ใจเบิ่ง
อ๋อคือจะตอบไปได้วะ
เรื่องเสีย ยังเอามาเนี่ย
เอา
เอาไม่เกี้ย
โอ้ยเอาเป่าอย่างห้างเลย